สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูเดือนอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในบทที่หนึ่ง เรื่องใบโบกใบบัว ครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้จักคำนำเรื่องและอ่านเนื้อเรื่องใบโบกใบบัวกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันในหัวข้ออธิบายเพิ่มเติมความรู้และอ่านคล่องร้องเล่นกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนักเรียนเตรียมหนังสือเรียนภาษาพาทีขึ้นมาก่อนเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปหน้าที่หกนะคะ เขียนว่าอธิบายเพิ่มเติมความรู้ เจอไหมเอ่ย ถ้าเจอแล้วเราเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เรามาเริ่มอ่านพยัญชนะกันนะคะ นักเรียนเห็นตัวอย่างไหมคะ กอไก่ อ่านว่ากอ อีกรอบนะคะ ตัวอย่าง กอไก่ อ่านว่ากอ นักเรียนเห็นในช่องสี่เหลี่ยมสีเขียวไหมคะ อ่า พยัญชนะตัวแรกคือกอไก่ อ่านว่ากอ นักเรียนอ่านตามครูเลยนะ จอจาน อ่านว่าจอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ออ่าง อ่านว่าอ ถัดมานะคะ ช่องสีฟ้า ขอไข่ อ่านว่าขอ หอหีบ อ่านว่าหอ นักเรียนอ่านตามนะคะ คำถัดมา ช่องสีส้มนะคะ งองู อ่านว่างอ มอม้า อ่านว่ามอ ถัดมานะคะ อ่านสระ สระตัวแรกนะคะ สระอา อ่านว่าอา นักเรียนอ่านตามนะคะ สระอา อ่านว่าอา สระอี อ่านว่าอี สระอี อ่านว่าอี สระอู อ่านว่าอู สระอู อ่านว่าอู ต่อไปเลยนะคะ เรามาอ่านแจกรูปกันนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ กอไก่ กอ อากา จอ อา จา ดอ อา ดา ตอ อา ตา บอ อา บา ปอ อา ปา อ อา อา นักเรียนอ่านตามนะคะ อีกรอบหนึ่ง กอ อา กา จอ อา จา ดอ อา ดา ตอ อา ตา บอ อา บา ปอ อา ปา อ อา อา ถัดมาเลยนะคะ นักเรียนเห็นรูปด้านล่างไหมคะ รูปแรก กา คำว่ากาในที่นี้นะคะ หมายถึงนก ส่วนกาคำที่สองเห็นไหมคะ ก็คือกาต้มน้ำ คำถัดมาเลยนะคะ คำว่าตา ตาคำแรก ก็คือดวงตา ส่วนตาคำที่สองนะคะ ก็คือคุณตา คือพ่อของแม่นะคะ และคำถัดมาเลย คำว่าปลา ปลาก็คือปลาสิ่งของ และคำสุดท้ายนะคะ คำว่าอา อาคือน้องของพ่อนะคะ เมื่อเราอ่านแจกรูปกันแล้วนะคะ เรามาอ่านสะกดคำกันต่อเลยนะคะ คำแรก คำว่าตา พยัญชนะคือ ตอเต่า สระคืออะไรคะ สระอา อ่าสะกดว่า ตอ อา อ่านว่าตา คำถัดมานะคะ งา พยัญชนะคือ งองู สระคือ สระอา สะกดว่า งอ อา อ่านว่างา คำว่ามา พยัญชนะคือ มอม้า สระคือ สระอา สะกดว่า มอ อา อ่านว่ามา คำถัดมานะคะ คำว่าขา พยัญชนะคือ ขอไข่ สระคือ สระอา สะกดว่า ขอ อา อ่านว่าขา คำว่ามีนะคะ พยัญชนะคือ มอม้า สระก็คือ สระอี สะกดว่า มอ อี อ่านว่ามี ต่อไปค่ะ คำว่าดู พยัญชนะคือ ดอเด็ก สระคือ สระอู สะกดว่า ดอ อู อ่านว่าดู และคำสุดท้ายนะคะ คำว่าหู พยัญชนะคือ หอหีบ สระคือ สระอะไรคะ สระอู สะกดว่า หอ อู อ่านว่า หู เมื่อเราอ่านสะกดคำเสร็จแล้ว เรามาฝึกอ่านคำกันนะคะ คำแรกคำว่า มาดู อ่านตามนะคะ มาดู คำที่สอง หูกา คำที่สาม งาดี คำที่สี่ มีขา และคำสุดท้ายนะคะ ตามา อีกรอบนะคะ นักเรียนอ่านตามนะคะ มาดู หูกา งาดี มีขา ตามา เก่งมากค่ะ ถัดมานะคะ ในหัวข้ออ่านคล่องร้องเล่นนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาอ่านคำศัพท์กันก่อนนะคะ หลังจากนั้นครูนะคะจะเปิดเพลงให้นักเรียนนะคะ ร้องตามหรือใครอยากโยกย้ายส่ายตัวตามเพลงทำได้เลยนะคะ เรามาเริ่มอ่านคำกันเลยนะคะ โยกมา โยกไป นักเรียนอ่านตามนะคะ โยกมา โยกไป ใบโบก ใบบัว ใบโบก ใบบัว โยกตัวไปมา โยกตัวไปมา โยกหัวโยกขา โยกหัวโยกขา โยกมาโยกไป โยกมาโยกไป อ่านักเรียนลองอ่านอีกรอบนะคะ โยกมาโยกไป ใบโบก ใบบัว โยกตัวไปมา โยกหัวโยกขา โยกมาโยกไป อ่านได้ไหมคะ อ่านอีกรอบหนึ่งนะ ใบโบก ใบบัว โยกตัวไปมา โยกหัวโยกขา โยกมาโยกไป พอได้ไหมคะ อ่าต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลยนะ พร้อมกันไหมเอ่ย ไปฟังกันเลยค่ะ
เพลง โยกไปโยกมา
ใบโบกใบบัว ใบโบกใบบัว โยกตัวไปมา โยกตัวไปมา โยกหัวโยกขา โยกหัวโยกขา โยกมาโยกไป โยกมาโยกไป ใบโบกใบบัว ใบโบกใบบัว โยกตัวไปมา โยกตัวไปมา โยกหัวโยกขา โยกหัวโยกขา โยกมาโยกไป โยกมาโยกไป
เพลงโยกมาโยกไปก็จบลงไปแล้วนะคะ เป็นไงบ้างเอ่ย ร้องตามกันได้ไหมคะ อ่ะและสุดท้ายนี้นะคะ ครูนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัด ทักษะภาษานะคะขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ สามสิบหก ลองทำดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ และสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ